กลับมารับชมกันต่อกับเรื่องราวชีวิตของเด็กหญิงตัวเล็กๆ2คนครับที่เกิดมาไร้พ่อแม่ใช้ชีวิตอยู่กับย่าด้วยความยากลำบากเพราะปู่ผู้เคยเป็นเสาหลักนั้นก็กลับกลายเป็นคนป่วยจิตเภทเด็กทั้งสองคนจึงต้องลุกขึ้นช่วยย่าหาเงินด้วยการเร่เข็นรถขายของกิฟต์ช็อปเพื่อให้ทั้ง3ชีวิตนั้นได้อิ่มท้องและพวกเขาต้องเจอกับอุปสรรคอะไรบ้างไปรับชมกันต่อได้เลยครับ
อ้าวตอนนี้มาดูเรื่องย่าบ้างแล้วนะ เป็นอะไรบ้างคุณย่าทีนี้
ตอนที่ขี่สามล้อ
ขี่สำล้ออะไรฮะ
ขี่สามล้อปั่น
เดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยเห็นแล้วนะสำล้อถีบ
ค่ะจะขี่อยู่ที่ท่าน้ำพระประแดง
ต้องแข็งแรงมากเลยนะ
ค่ะ
เราไหวด้วยใช่ไหมเรายังสาวๆอยู่เนาะ
ตอนนั้นไหวค่ะ
เขาขี่ไป
ค่ะ
แล้วมันไปเกิดอะไรขึ้นฮะ
ยกของหนักมากๆแล้วตอนนี้ก็เริ่มจะปวดหลังปวดเอวก็เลยไปหาหมอถึงได้รู้ว่าตัวเองอ่ะเป็นกระดูกทับเส้น
อ๋อต้องยกของขึ้นด้วย กระดูกทับเส้นแล้วมันมีผลต่ออะไรคุณย่าบ้างครับในร่างกาย
ขาอ่อนแรง
ขาตะกี้อย่างที่เรารู้กันใช่ไหมอ่อนแรงแล้วไปถูกรถชนด้วยเหรอ
ค่ะ ค่ะ
มันทำไมหลายเรื่องเหลือเกิน
ค่ะแล้วก็มีความดันเบาหวานไขมัน
ความดันเบาหวาน แล้วได้รักษาไหมครับ
ไปค่ะ
โอ้ยังดีนะ
พอไปก็ได้หลานสองคนเนี่ยบางทีเขากลัวไปล้มไปลื่น
โอ
พอพื้นมัน้ลื่น ย่านั่งรถวินแชร์เลย
เขาพูดเลยเหรอ
ค่ะ
หนูบอกย่าว่าให้นั่งอะไรลูก
นั่งรถวีลแชร์ค่ะ
รถวีลแชร์
เพราะอะไรล่ะลูก
กลัวย่าล้มค่ะ
ค่ะ
แล้วพอนั่งแล้วทำยังไงแล้วไปยังไงล่ะลูก
เข็นย่าค่ะ
เห็นค่ะ
อ๋อหนักไหมลูก
ไม่
ไม่ค่ะ
เนาะ เห็นย่าล้มบ่อยไหมลูก
บ่อยค่ะ
นะแสดงว่าย่าต้องล้มบ่อยมากในเรื่องต่างๆนะ
ค่ะ
นะเขาก็ช่วยงานบ้านอะไรด้วยเหรอ
ช่วยค่ะ
ล้างจาน
ล้างจาน
กวาดบ้
กวาดบ้าน
กวาดบ้าน
าน
ถู
ถูบ้านกรอก
ถูบ้านตัวเล็กๆอย่างเงี้ยเหรอกรอกน้ำด้วยโอ้โหนี่ต่อสู้คู่หัวใจคุณย่าไปเลยแหละต่างคนต่างเป็นกำลังใจกันและกันนะคุณย่านะ
ค่ะ
ก็ทำหลายๆอย่างเลย
ยิ่งไปขายของหลานบอกย่านั่งอยู่ตรงนี้เดี๋ยวหนูจะเข็นเข้าไปขายในซอย
ทำไมให้คุณย่านั่งล่ะครับ
ย่าขาไม่ดีค่ะ
ขาไม่ดีหนูจะพูดอะไรลูกกลัวย่าอะไรลูก
กลัวย่าล้ม
กลัวย่าล้มแล้วถ้าเกิดย่านั่งใครจะขายล่ะคะ
พวกหนูค่ะ
หนูจะเข็นไปขายแล้วหนูก็เข็นไปอย่างนี้เหรอ
ค่ะ
แล้วเข็นไปแล้วหนูจะต้องร้องบอกใครไหมลูก
บอก
แล้วหนูร้องว่าอะไรคะ
ซื้อไหมคะซื้อไหมคะช่วยอุดหนุนสินค้าหนูหน่อยค่ะเพื่อเป็นทุนการศึกษาค่ะ
โอ้
ขอบคุณค่ะ
ก็จะร้องแบบนี้
ค่ะ
แล้วถ้าคนมาซื้อพี่เขามาซื้อเนี่ยหนูดีใจแค่ไหนลูกสุดๆเลยไหม
สุดๆเลยค่ะ
20 บาทเนี่ย มีค่ามากสำหรับบ้านนี้มีค่ามากสำหรับเด็กสองคนนี้มีค่ามากและเป็นกำลังใจมากสำหรับย่าที่จะได้ก้าวเดินต่อไปใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คุณย่านะคุณย่าตอนนี้
หลายโรค
แล้วเป็นเหมือนปู่ยัง
เป็นแล้วค่ะกินยาอยู่ค่ะ
เป็นอะไร
แต่ไม่ให้หลานรู้ ซึมเศร้าค่ะเครียด
มันอดไม่ได้ใช่ไหม
ค่ะ
มันคิดวนๆใช่ไหมคุณย่า
ค่ะ
ส่วนใหญ่คิด
ส่วนมากจะคิดเรื่อง
อืม
หลาน กับปู่
อืม
อยากให้ปู่เขารักษาตัวหายไวๆ
อืม อืม อืม
ออกมาจะได้มาช่วยกัน
แล้วไม่บอกหลาน แล้วเวลาร้องไห้ไปร้องที่ไหนอ่ะ
หันหลังแกล้งทำนู่นทำนี่ไม่อยากให้ หลานเห็น
เพราะบางทีก็อยู่ที่ถนนใช่ไหม
ค่ะ
บางทีก็อยู่ที่บ้านแล้วถ้าอยู่ที่บ้านล่ะ
ก็ให้เขาออกไปซื้ออะไร
แล้วค่อยร้อง
ค่ะ
หนูเคยเห็นย่าร้องไห้ไหมลูก
เคยค่ะ
หนูจูงมือกันมาไปบอกคุณย่าเลยว่าคุณย่าอย่าร้องไห้นะ คุณย่าอย่าร้องไห้
รักย่าไหม
รักค่ะ
ย่าก็รักหนูนะลูก เรียนเก่งๆตั้งใจเรียน โตขึ้นหนูจะได้ไม่ลำบาก
ย่าไม่ต้องร้องไห้นะคะ
ต้องร้องไห้นะ
ค่ะ
แต่คุณย่าบอกแล้วนะคุณย่าจะไม่ร้องแต่วงเล็บไม่ร้องให้เห็นนะ
ค่ะ
บางทีมันก็ต้องร้องออกมาบ้างนะให้มันหมดไปบ้างนะ
ค่ะ ค่ะ
มา นะนี่คือชีวิตจริงๆเลยนะครับท่านผู้ชมสิ่งที่เด็กสองคนนี้จะทำเพราะฉะนั้นใครที่รู้จักนะแถวนานานะพี่ๆเขาใช่ไหมใครที่อุดหนุนแล้วก็ขอบคุณแทนไปด้วยนะหนูก็ดูสินะก็ต้องไปเข็นทำไมหนูไม่อยู่บ้านนะเพราะอยู่บ้านก็ไม่ต้องไปออกไปข้างนอกถนนด้วยแล้วก็ไม่ต้องไปเข็นด้วยไม่เหนื่อยด้วยล่ะลูก
ถ้าอยู่บ้านก็จะไม่มีเงินค่ะ
เนี่ยตรงไหมล่ะ ใช่ไหมตรงสุดๆเลย เงินนะ20 บาทเท่านั้นเองเนี่ยสำคัญมากๆสำหรับที่จะทำอยู่ทางด้านนี้ แล้วเวลาตอนขายอยู่เราก็ต้องหิวบ้างซื้อของแถวนั้นกินแล้วกินแล้วไปนั่งกินแถวไหนล่ะ
ก็นั่งกินในซอยส่วนมากจะซื้อมาม่ากินกันเพราะถ้าจะไปซื้อแถวนั้นของมันก็แพงมาก
ก็มานั่งกินอยู่ในตรงนั้น
ค่ะ
ก็นั่งที่ถนนนั่นแหละ
ค่ะ
หนูก็นั่งกินอยู่ตรงถนนเหรอลูก
ค่ะ
โอ้โห สู้สุดๆเลย รายได้ก็ซื้อข้าวซื้อยา
ค่ะ
เวลาย่าเหนื่อยหนูมักจะพูดอะไรกับคุณย่าคะ
ย่าเอาน้ำไหมย่าเอาวิตามินซีไหม
แล้วเอามาจากไหนล่ะน้ำ
ซื้อค่ะ
แล้วหนูได้กินน้ำไหมได้กินวิตามินซีไหม
ได้กินค่ะ
นะแล้วถ้าหนูหิวข้าวหนูทำไงลูกตอนจะไม่มีข้าวกินแล้วหนูหิวข้าวทำไงล่ะลูก
บอกย่าค่ะ
อ๋อบอกย่าแปลว่าเขาไม่ได้อดใช่ไหมคุณย่า
ถ้าย่าไม่มีตังค์ไม่ได้ออกขายของก็ให้เขาไปเซ็นแต่ถ้าย่าออกขายของก็
อ๋อไปเซ็นเอา
จะให้เขาไปซื้อขนมแต่เขาก็ไม่ค่อยเขารู้ว่าไม่ค่อยมี
นี่จะถามเรื่องขนมได้กินขนมไหมเนี่ย ไม่ได้กินหรอก ของเล่นก็ไม่ต้องพูดถึงนะ
ค่ะ
เห็นเขาสองคนนี้แล้วนึกถึงว่าอะไรตลอดเวลาที่มันเวียนอยู่ในใจคุณย่าความคิดคุณย่า
สงสาร เห็น ลูกหลานคนอื่นเขาไปสนุกไปเล่นแต่หลานจะต้องไปกับย่า เข็นมั่ง ล้มมั่ง
ย่าโทษตัวเองไหมเคยโทษตัวเองไหม
บางทีก็คิดน้อยใจทำไมถึงเกิดมาจะต้องเป็นอย่างนี้ทำไมลำบากอย่างนี้ ลำบากตัวเองไม่ว่าพาหลานมาลำบากด้วย
แล้ว ย่าตอบยังไงหรือแก้ยังไงที่ให้มันผ่านไป วันนั้นให้ได้
หันไปมองหลาน แล้วก็มีกำลังใจ ต้องสู้
ถูกต้องเลยนะคุณย่า
ค่ะ
คุณย่าอย่าเป็นอะไรนะ
ค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งนะที่บอกท่านผู้ชมไป มีพี่ผู้หญิงมาซื้อของใครไปกอดพี่เขาใครไปกอด
หนูค่ะ
หนูไปกอด สมมติหนูกอดสิหนูกอดหนูกอดอย่างนี้ เหรอ ขอพี่เขากอดเหรอลูก
ค่ะ
แล้วหนูพูดกับพี่เขาว่าอะไรลูก
ขอกอดค่ะ
ขอกอดหน่อย เหรอ แล้วน้องขอกอดไหมหนูไปกอดด้วยไหม กอดด้วยทั้งคู่เลยเหรอ กอดเพราะอะไรลูก
กอดแม่ค่ะ
ส่วนมากจะเป็นคนที่ซื้อของเขาประจำแล้วสงสารเขา
โอ้พี่ๆที่ให้กอดนี่ก็เมตตานะ
ค่ะ
นะ สังเกตตั้งแต่แรกแล้วเขาใส่ชุดนักเรียนมา
ค่ะ
แล้วมีกี่ชุดเนี่ย
มีอยู่ชุดเดียวค่ะ
ฮะ
ชุดเดียวค่ะ
มีชุดเดียวหนูก็มีชุดหนึ่ง นี่ชุดหนึ่ง
ค่ะ
เวลาใส่เสร็จก็ยังไงก็ไปซักเหรอ
ซักตากเลยค่ะ
ซักแล้วก็ใส่ใหม่ก็มีชุดหนึ่ง
ค่ะ
รองเท้านักเรียนก็มีไหม
มีค่ะ
ไหนหนูตอนนี้หนูใส่รองเท้าอะไรหนูเดินมาสินี่ไม่ใช่รองเท้านักเรียนอันนี้เหมือนกับดูภายนอกนี่ดูก็ดูสวยนะแต่มันโอ้โหไม่รู้ อายุเท่าไหร่เลยใช่ไหมรองเท้านักเรียนหนูมีไหมลูก
มีค่ะคนละข้าง
ฮะ คนละข้างแปลว่าอะไร
หมาคาบไปค่ะ
แปลว่าเขามีคนละข้าง
ค่ะ
แล้วไปโรงเรียนทำไงล่ะฮะ
ตอนที่หมาคาบในโรงเรียนปิดเทอมแล้วค่ะ
อ๋อตอนนี้ก็มีข้างเดียว
ค่ะมีเหลืออยู่คนละข้าง รองเท้านักเรียนข้างรองเท้าพละข้าง
มีคนละข้าง
ค่ะ
ไม่รู้จะถามอะไรเลยเนี่ยเนอะ หนูบอกคุณยายสู้ๆหนูสู้ไหมลูก
สู้ค่ะ
สู้ไหมลูก
สู้ค่ะ
นะ ไม่สู้ก็ไม่ได้อะสู้เหมือนใครลูก
สู้เหมือนย่าค่ะ
นะสู้เหมือนย่านี่แหละย่าก็สู้สุดๆเลย เนอะ อยากให้เขาเรียนด้วยใช่ไหม
ค่ะ
แต่มันดูแล้วไม่เห็นหนทางอะไรเลยอ่ะนะ
ค่ะ
แล้วถ้าขายหมดมันจะได้เท่าไหร่ก็ยังนึกไม่ออกเลยเพราะมันขายไปใช้ไป
ค่ะ
นะ
แต่เงินเก็บไม่มี มีแต่เงินกินขายไปกินไปซื้อของไป
ขายไปซื้อของไปหรือขายไปกินไปก็ยังดีขายไปแล้วไม่มีซื้อกินนี่ยุ่งเลยนะเนี่ย
ค่ะ
นะ
ถ้านอกจากว่าไม่สบายหรือปวดขาออกไม่ไหวเนี่ยก็จะให้หลานไม่กินเต็มที่
เอ้าสู้ๆไปนะเราก็ยังขายอยู่ไปใช่ไหม
ค่ะ
ขายไปเพราะฉะนั้นจะขายอยู่แถวตรงนั้นก็เดินไปเดินมาอยู่เลยซอยนานาหรือถนนข้างหน้าด้วยครับ
ค่ะขายซอย 7/1
ซอย 7/1
ซอย3 ซอย6ซอย4
ครับ จะวนอยู่แถวๆนี้กี่โมงกี่โมงไหมคุณย่า
ค่ะ อ๋อไป 3 โมงเย็น
อ๋อ
แล้วก็เดิน
เย็นๆแล้วทุกวันไหมหรือเสาร์อาทิตย์ฮะ
ไปแค่เสาร์อาทิตย์
อ๋อเขาจะได้ไปด้วยนะเขาต้องเรียนหนังสือ
ค่ะ
อ้าวใครอยู่ตรงไหนก็อุดหนุนหน่อยนะอุดหนุนหน่อยนะย่าก็จะได้เอามาเลี้ยงหลานที่ข้างด้านนี้ดูนะครับว่ารายการจะปันสุขอะไรได้บ้างนะครับ
แม้หลานกับย่าสามชีวิตนี้จะจับมือสู้ไปด้วยกัน แต่ก็ยังคงไม่เห็นหนทางที่ครอบครัวนี้นั้นจะสบายขึ้นเลย แล้วของปันสุขอะไรล่ะครับที่จะช่วยบรรเทาความลำบากให้กับครอบครัวนี้ได้บ้าง เราไปชมกันได้เลยครับ
ก็ถือว่าหนูก็เป็นเด็ก ที่ดีมากๆเลย ปันสุข หนูอยากได้อะไรที่สุดลูก
รองเท้าค่ะ
เขาอยากได้รองเท้าของเขา
ค่ะ
ตอนนี้มีคนละข้าง
ค่ะ
ใช่ไหมเขาเอามาด้วยไหมเอามาด้วยหรือเปล่าคะอ๋อของหนูมีข้างนี้อีกข้างหนึ่งหายไป หนูมีข้างนี้ อีกข้างหายไป มีข้างเดียว เอา มาเอารองเท้ามาให้น้องมาพี่ๆเอามาครับ เอามา เอาอย่างนี้ถืออย่างนี้หนูของหนูนี่สีดำใช่ไหม หนูสีขาวนี้ ไหนลองเทียบกันดูสิลูก อย่างน้อยมันอาจจะมันเก่าข้างนึงใหม่ข้างนึงวันนี้อาจจะไม่เหมือนกันแต่อย่างน้อยก็ครบแล้วนะ ครบแล้วนะ ดีใจไหมลูก
ดีใจค่ะ
เนาะ อนุญาตให้ขออีก ขอให้ใครดี
ให้ย่าค่ะ
ขอให้ย่าแล้วนะ เอาของให้ย่าไปขายเนาะ
ค่ะ
หลานก็ขอให้ย่านะ
ค่ะ
ใส่มาในตู้นี้เลย คุณย่าไม่เคยเห็นแน่นอนปกติใส่อยู่ในรถแค่นั้นแหละ
ค่ะ
วันนี้ใส่ให้เต็มตู้นี้เลย